สวัสดีค่ะ ช่องมาดามทำสวนค่ะ มื้อนี้บุ๋มว่าจะพามาเบิ่งต้นพริก พริกเครือ เอิ้นว่าพริกโบราณละกันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเป็นพริกตั้งแต่สมัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาพู้นเนาะ ตั้งแต่เกิดมาบุ๋มก็เคยเห็นแบบบักพริกที่อยู่นำโพนแหมค่ะ นำโพนนั่น นำไฮ่นำนาเฮานั่นแหม ที่แม่ใหญ่ที่ยายลาวปลูก มันจะเป็นเม็ดขาวๆ นิ้วก้อย ถ้าเข้าไปเบิ่งเพิ่นก็สิฮู้อยู่ดอกเนาะ ผู้ใหญ่หลายๆ ท่านที่กำลังชมคลิปอยู่ ถ้าว่าพริกโบราณน่ะ มันก็สิแม่นพริกเครือ สิคล้ายๆ พริกเครือบ่ เพราะว่าต้นที่บุ๋มเอามาจากบ้านน่ะ มันจะเป็นความสูงก็จะประมาณเพียงอกนี่ล่ะค่ะ เพียงอกนี่เนาะ บุ๋มก็เอามา บุ๋มแกะเมล็ดมา บุ๋มมาเพาะเมล็ดเอา แล้วบุ๋มก็เอามาทดลองปลูกอยู่นี่เบิ่งค่ะว่า เขาจะมักสภาพอากาศแบบนี้บ่ จะอยู่ดินแบบนี้ได้บ่เนาะ แต่ว่าพูดถึงว่าพริกน่ะ ถ้าเกิดอากาศอุ่นหรือว่าอากาศร้อนนี่ ก็สามารถปลูกได้ทุกชนิดเนาะค่ะ แต่พูดถึงว่าถ้าเกิดบุ๋มปลูกบักพริกหวานน่ะ บักพริกหวานหน่วยใหญ่น่ะแหมค่ะ ปลูกบ่ได้ค่ะ หน้าร้อน บ่รู้ว่าเพิ่นปลูกฤดูหนาวหรือปลูกฤดูอะไร เพราะว่าบุ๋มปลูกปานใดบุ๋มก็บ่เคยได้กินจักเทื่อค่ะพี่น้อง บักพริกบักแคปซิคัมน่ะ อันนี้บุ๋มก็อยากมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะ บักพริกอันนี้ที่บุ๋มบ่ได้ปลูกให้เบิ่งหรือว่าบ่ได้เพาะเมล็ดให้เบิ่งก็คือ บุ๋มทดลองปลูกครั้งแรกค่ะ บุ๋มบ่รู้ว่าจะดูแลแบบใด ก็จะปลูกแบบใด จะเพาะแบบใด เขาจะมักอากาศแบบใดเนาะ ก็เบิ่งอัปเดตกันไปว่าบุ๋มจะใช้วิธีการเหมือนกับที่บุ๋มเคยปลูกพริกชนิดอื่นๆ น่ะ บุ๋มก็ดูแลเหมือนกัน เพาะเหมือนกัน แล้วก็แยกต้นกล้าเหมือนกัน เฮ็ดเหมือนกัน ลองเบิ่งทุกอย่าง อันนี้บุ๋มก็ได้เด็ดยอดไปแล้ว ตั้งแต่กลับบ้านมาเพาะเมล็ดลง แล้วก็แยกปลูกมา เดี๋ยวก็จะได้ประมาณ 1 หา กันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวา 3 เดือนค่ะ พี่น้อง 3 เดือนได้ส่ำนี่ล่ะค่ะ ใหญ่ได้ส่ำนี่ <laughs> นี่แหม ก็กว่าเขาจะงอกหนึ่งเลย กว่าเขาจะงอก สอง กว่าเขาจะ พอบุ๋มแยกอนุบาล กว่าเขาจะใหญ่เนาะ ก็กว่าบุ๋มจะแยกลงปลูก พอแยกลงปลูกก็กว่าเขาจะใหญ่ขึ้นมาให้บุ๋มเด็ดยอด แล้วบุ๋มเด็ดยอดได้ก็ได้เดือนหนึ่ง หลังจากเด็ดยอดได้ส่ำนี่ค่ะ ได้ส่ำนี่ล่ะ งามใบ บุ๋มก็ค่อยพยายามเด็ดใบ เด็ดใบออก มันจะเหมือนกันบ่นี่ บุ๋มก็พยายามเด็ดใบแก่ออกคือกันนี่ เนี่ยค่ะ เห็นบ่ ให้เขาใหญ่ขึ้นมาอีกจักหน่อยก่อน บุ๋มก็จั่งจะเด็ดใบอีก เพราะว่าบุ๋มบ่กล้าเด็ดออกหลาย ให้เขาสร้างอาหารให้ลำต้นก่อนเนาะ เพราะว่าเฮายังบ่รู้ใจเขาแหมค่ะ เฮายังบ่รู้ใจเขาว่าเขาจะมักแบบใดเนาะ ก็ค่อยๆ เรียนรู้ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไป เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่บุ๋มได้นำบักพริกพื้นบ้านของเฮามาปลูกอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะพี่น้อง บ่ว่าเขาจะมักดินแบบนี้บ่ เขาจะมักน้ำหมักหรือว่าน้ำอิหยังที่เราปรุงใส่จั่งซี้นะคะ พืชจั่งซี้แหม บางชนิด พืชบางชนิดมันก็มักบ่คือกันเด้ค่ะ บางต้นบางหยัง บักพริกเนี่ย บุ๋มบ่แม่นว่าบุ๋มปลูกได้งามทุกต้นเนี่ย มันก็ดินแต่ละกระถางแต่ละถุงเนี่ย บุ๋มใส่เป็นดินเก่าเนาะ เป็นดินเก่า แล้วก็บุ๋มมาปรุงเอาค่ะ ปรุงใส่น้ำหมัก ใส่จุลินทรีย์ พรวนดิน กลับหน้าดิน กลับข้างบนขึ้นมา แล้วมาตากแดดไว้จั่งซี้นะคะ ตากแดดพักดินไว้ แล้วก็รดน้ำหมัก รดหยัง เพื่อขณะที่เราลงเมล็ดไว้นี่ คือเราปรุงดินไว้เลยจั่งซี้นะคะ ปรุงดินไว้เลย ช่วงที่ลงเมล็ดหรือว่าอนุบาลไว้ ปรุงดินรดน้ำไว้ เพื่อที่สร้างจุลินทรีย์ สร้าง เขาเอิ้นว่าอิหยัง สร้างพวกให้ดินเขาปรับสมดุลกับพวกปุ๋ยพวกหยังที่เราใส่ลงไปปรุงดินจั่งซี้นะคะ บุ๋มก็ปรุงดินทุกครั้งที่บุ๋มปลูกเนาะ บุ๋มก็บ่มีสูตรตายตัวค่ะ บ่มีสูตรตายตัว อัตราส่วน มีคนถามมาว่าอัตราส่วนด้านการปรุงดินเป็นจั่งใด บ่มี อัตราส่วนก็คือกะเอาด้วยปริมาณสายตาเรานี่ล่ะ ปุ๋ยบ่ ปุ๋ยนี่บุ๋มก็เป็นน้ำหมักเด้อค่ะ เด่นๆ เลยก็จะเป็นน้ำหมักมูลม้าค่ะ น้ำหมักมูลม้าผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะ บ่ว่าจะเป็นพวกปลาร้านี่บุ๋มก็เอามา ปลาร้าต้มสุกแหมค่ะ ปลาร้าเป็นขวดนั่นแหม ปลาร้าต้มสุกบุ๋มก็เอามารด บางทีบุ๋มก็บ่รด บางทีบุ๋มก็รด มันบ่แน่บ่นอนน่ะค่ะ คือจั่งแบบนี้ คือจั่งแบบนี้เนี่ย บ่ทันได้ให้ปุ๋ยจักเทื่ออยู่นี่ อย่างเช่นแบบนี้ บุ๋มยังบ่ให้ปุ๋ยจักเทื่ออยู่ มีแต่พรวนดินแล้วก็รดน้ำ พรวนดินรดน้ำ เบิ่งว่าเขา ถ้าเกิดเขาใหญ่ขึ้นมาอีกจักหน่อย ถ้าเกิดเฮาก็สังเกตเอา ถ้าเกิดใบเขาเหลือง หรือว่าจั่งใดแน่นี่ ก็คือขาดธาตุอาหาร เบิ่งสังเกตเบิ่งว่าใบพืชมันเขียว มันเข้ม มันงามอยู่นี่ ก็แสดงว่าพืชแข็งแรง ดินเฮาดีอยู่เนาะ บางคนเพิ่นก็บอกว่าเฮ็ดตามบุ๋มทุกขั้นตอน ก็บ่งาม ก็บ่รอด ก็บ่ได้กินจั่งซี้นะคะ อันนี้บุ๋มว่าต้องเป็นเพราะดินแน่นอนค่ะ บางดินมันก็บ่คือกัน สภาพดิน แล้วก็สภาพแวดล้อมเนาะ มันบ่คือกันค่ะ บางพื้นที่ดินอาจจะดี ดินอาจจะยังดีอยู่ ถ้าเกิดเฮาใส่ บ่ว่าจะเป็นปุ๋ยที่เฮาซื้อมา ปุ๋ยชีวภาพซื้อมา หรือว่าเฮาเฮ็ดเองจั่งซี้ พอเฮาปรุงลงไป มันอาจจะบ่สมดุลกันกับดิน บางดิน ไปใส่อีกปุ๋ยหนึ่ง บ่รู้ว่าบุ๋มจะเอิ้นแบบใดเนาะ บุ๋มก็บ่แม่นมืออาชีพคือกันเด้พี่น้อง บุ๋มก็เรียนรู้คือกันค่ะ บุ๋มเรียนรู้เกี่ยวกับสภาพดิน สภาพอากาศ คือดินของบุ๋มเนี่ยมันเป็นดินออร์แกนิกเนาะค่ะเนาะ ดินออร์แกนิก แล้วก็หนึ่งเลยบุ๋มบ่เคยซื้อปุ๋ยเคมีมาใส่ เพราะว่าทางร้านเขาบอกว่าบ่ต้องใส่ปุ๋ยอิหยังจั่งซี้นะคะ ที่บุ๋มใส่ก็เพราะว่าบุ๋มใส่ดินเก่าเนาะค่ะ ที่บุ๋มปรุงน่ะ บุ๋มปรุงใส่น้ำหมักน้ำหยัง ใส่พวก มูลสัตว์มูลหยังจั่งซี้ เพราะว่ามันเป็นดินเก่า แล้วก็บุ๋มจะซื้อดินใหม่มาผสมเวลาปลูกจั่งซี้นะคะ เป็นดินออร์แกนิกเนาะ เป็นดินออร์แกนิก ทางร้านเพิ่นบอกว่าบ่ต้องใส่ปุ๋ยอิหยังเพิ่มจั่งซี้นะคะ ถ้าเกิดเฮาจะ เวลาเฮาปลูกพืชลงไปเนี่ย ประสิทธิภาพดินแน่นอนล่ะ คือมันจะลดน้อยลง พอมันลดน้อยลงแล้ว เวลาเฮาจะเอาพืชชนิดอื่น หรือว่าเฮาจะปลูกพืช อย่างเช่นบักพริกเนี่ย ซ้ำๆ เนี่ย เฮาก็ต้องปรุงดิน ปรุงดินทุกครั้งก่อนปลูกเนาะ ปุ๋ยว่าติ บุ๋มบ่มีกระบอกฉีดทุกครั้งนะ บุ๋มจะใส่พวกปุ๋ยน้ำ บ่ว่าจะเป็นน้ำหมักหรือว่าน้ำมูลสัตว์ บุ๋มจะฉีดใต้ใบ แล้วก็รดทางดินทางหยัง บุ๋มจะให้เรื่อยๆ จั่งซี้แหมค่ะ พรวนดิน แล้วก็รดไปนำ 2-3 มื้อจั่งซี้ รดไปนำ ใส่แบบวิธีอ่อยๆ ไปจั่งซี้แหมค่ะ ช่วงที่เขาเจริญเติบโตจั่งซี้ บุ๋มจะอ่อยๆ ไปเรื่อยๆ อ่อยไปเรื่อยๆ เขาก็จะสะสมอาหารไปเรื่อยๆ เขาก็จะสังเคราะห์แสงไปเลี้ยงลำต้น ไปเลี้ยงเก็บไว้จั่งซี้นะคะ เลี้ยงใบจั่งซี้เนี่ย ใบเขียวๆ จั่งซี้ เหลือไว้ให้เขาสร้างอาหาร เพื่อจะไปเลี้ยงลำต้น ไปเลี้ยงลูกๆ หรือว่าจะไปเลี้ยงดอก 3 เดือนเลยได้ส่ำนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ 3 เดือนได้ส่ำนี่ อันนั้นก็เริ่มงามแล้ว เริ่มออกดอก เริ่มมันอันนี้แล้วนะ ไปเบิ่งบ่ เบิ่งลุ้นเบิ่งกันค่ะว่าจักเดือนมันจั่งสิเกิดหมาก ปกติบักพริกอันนี้จักเดือนมันจั่งสิเกิดหมากค่ะ ถามผู้เพิ่นเคยปลูกเนาะ บักพริกพื้นบ้านเฮาได้แหมค่ะ ต้องถามแม่ต้อย แต่ว่ามันคนละพันธุ์ น่าจะคนละพันธุ์กันกับที่แม่ต้อยเพิ่นปลูกใส่ในกระถางเนาะ เพราะว่าแม่ต้อยน่ะ หน่วยของแม่ต้อยน่ะ มันจะเป็นหน่วยสั้นๆ จักหน่อย ของบุ๋มน่ะ มันจะเป็นหน่วยเรียวๆ เรียวๆ สีขาวๆ แหมค่ะ เดี๋ยวค่อยๆ มาเบิ่งเอาว่ามันจะเป็นแบบใด หรือมันจะกลายพันธุ์ไปผสมกับสายพันธุ์อื่นก็บ่จักเด้อ เดี๋ยวมาเบิ่ง นี่ บักพริก กาบักพริกก็หลาย ต้นบักพริกก็หลาย จักสิเอาไปปลูกไส นี่ อันนี้ก็เด็ดไปแล้วเด้นี่ เพลี้ยอ่อนก็เริ่มมาลงแล้ว โอ้ย เดี๋ยวเด็ดไปให้ก่อน จักคราว มันได้มีเวลามาล่ะแหม โดนๆ มื้อสองมื้อบ่มีเวลามานั่งเบิ่งเขา คอยเบิ่งเขาปานใด ปลูกพริกนี่มัน ถ้าปลูกพริกปลอดสาร เฮาบ่ใส่สารเคมี เฮาต้องใส่ใจอย่างสม่ำเสมอเลยค่ะ อย่างเช่นแบบนี้ ยอดอ่อนๆ แบบนี้ เฮายิ่งระมัดระวังเลย เนี่ย ช่วงที่เขาออกดอกมานี่ มันจะมักมีพวกเพลี้ย หรือว่าพวกเพลี้ยไฟนะคะ เฮาสังเกตได้ง่ายๆ เลย มันจะเป็นสีน้ำตาลดอก ถ้าเจอนี่คือเด็ด บี้บี้บี้ หรือว่าเอาไปทำลายเลย บ่นั้นลาม บ่นั้นลามเลย จักเดือนเนาะ จั่งสิเกิดหมากให้บุ๋มได้กินนี่ โอ้ย เพลี้ยไฟสิลงก่อนแล้วนี่บุ๋มว่า อุณหภูมิยังร้อนอยู่ บุ๋มใส่สูตรน้ำมันเด้อค่ะ บางคนเพิ่นบอกว่า แต่บุ๋มบ่แนะนำเด้อค่ะเด้อ ถ้าเกิดอากาศร้อน อย่าไปใส่สูตรน้ำมันเด้อ ใส่สูตรสมุนไพรอื่น ผู้ใดมีน้ำส้มอิหยังเกาะ น้ำส้มควันไม้แหมค่ะ อยู่ตามบ้านเฮาน่ะ ก็ใส่ได้คือกัน หาวิธีต่างๆ บ่จำเป็นต้องมาใส่คือบุ๋มก็ได้ เพราะว่าของบุ๋มมันอากาศ ตอนบุ๋มใส่น่ะ บุ๋มใส่ช่วงอากาศที่บ่ถึง 20 เนาะ อุณหภูมิต่ำกว่า 20 องศา ถ้าเลยกว่านั้นไป เดี๋ยวใบมันจะไหม้ได้เด้อค่ะเด้อ ใบมันจะไหม้ได้ ใบบ่ไหม้ดอก แต่ว่าใต้ใบมันเนี่ยมันจะเป็นดำๆ นี่บักพริกเครือ ไปละค่ะ มาอัปเดตให้เบิ่ง ปกติจักเดือนเนาะมันจั่งสิเกิดหมาก มันกำลังแตกพุ่มไหมคะนี่ กำลังแตกพุ่ม คือสิยกออกแดดบ่ค่ะ ยกออกแดดก็ย้านตายอีกแล้ว มันมักอากาศแบบใดก็บ่รู้เด้อนี่ ก็สิมักอากาศบ้านเฮา เพราะว่าอากาศบ้านเฮามันเป็นร้อนชื้นเนาะ นี่มันร้อนไหม้แหม ร้อนไหม้แผดเผาแหมค่ะ แดดมายามใดมันก็เหี่ยวหดลง แม่ย้านแต่มันตายอยู่ โอ้ย ผมไปก่อนดอกพี่น้อง ซุมนี่ผมกะเด็ดยอดแล้ว ยังย้านแต่เพลี้ยมาลงอยู่ในกระถางน้อยๆ แน่ๆ นี่ ผมบ่มีหม่องปลูกแล้ว ผมมาปลูกใส่กระถางไว้ สิได้ต้นกระถางน้อยๆ จั่งซี้ มันสิใหญ่อยู่บ่ ก็ใหญ่ตามกระถางเลยบักพริก เห็นบ่ เพลี้ยอ่อนลงล่ะ มาส่ำนี่ล่ะเด้อค่ะ บุ๋มมาอัปเดตให้เบิ่ง รอลุ้นไปนำกันว่าบักพริกโบราณปลูกอยู่ในอันต่างประเทศมันจะเป็นจั่งใดเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกคอมเมนต์ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ